ก็สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ พี่น้องที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ วันนี้ช่างทันนะครับ จะพาทุกคนมาย่างป่าคือเก่าครับ มื้อนี้สิพาทุกคนมาหาอยู่หากินนะครับ มื้อนี้สิไปหากะปูนะครับ ลองหากะปูคายเบิ่งมันสิมีหรือบ่ เนื่องจากฝนตกหลายมื้อนะครับ เบิ่งน้ำนะครับ ใสติ้งเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศกลางป่านะครับพี่น้อง ผู้ใดชื่นชอบนะครับ ชอบคลิปในการหาอยู่หากินแล้วก็เข้าป่านะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งเป็นเทื่อแรกก็กดติดตามไว้นะครับ เพราะว่าต่อไปก็จะมีโอกาสขึ้นเขาดูอยู่นะครับ หาอยู่หากินนะครับ คนที่ชอบเดินป่านะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้นะครับ มื้อนี้ผมสิพาคนมาอยู่หากินแล้วก็สร้างที่พักนะครับ เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาแล้วก็ไปหากินนะครับ เพราะว่าบ่แน่ฝนสิตกนะครับ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซามันก็บ่มีหม่องเซา ฝนตกมาก็สิเปียกนะครับ บ่ได้ ต้องหาหม่องเหมาะๆ เฮ็ดหม่องอยู่ก่อนนะครับ งั้นไปเลยครับ นี่ครับ หวาย หวายป่าครับ ยอดบักใหญ่นะครับ โอ้ ก็ไปเรื่อยๆ นะครับ หาหม่องเฮ็ดหม่องพักหม่องเซาก่อน เราจะสร้างที่พักนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝนตก ก็หาที่โล่งๆ นะครับ อยู่มืดอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวฝนตกแล้ว ง่าไม้หักใส่หัวนะครับ บ่ได้ ต้องหาที่โล่งๆ นะครับ ก็ไปเรื่อยๆ เบิ่งน้ำนะครับ น้ำใสขนาดเลยนี่ ครับ ตัวนี้นะครับ ย่านแต่มื่นนั่นละ กลัวแต่ลื่นนะครับ ลื่นล้มนี่อันตรายแล้วเนี่ย หัวแตกเลยเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศกลางป่า ก็ชมไปเรื่อยๆ นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย คนไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เราจะหาทางที่พักก่อน ว่าเฮาสิเฮ็ดหม่องพักหม่องใด เห็นหม่องโล่งๆ นะ หาหม่องโล่งก่อนครับ หาที่โล่งก่อน ก็พาย่างชมลำธารไปเรื่อยๆ นะครับ เราต้องไปหาที่โล่งนะครับ มืดอย่างนี้พักบ่ได้นะครับ อันตรายนะครับ ในป่า แม่ครับ น้ำลำธาร เราจะเดินขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เผื่อจะอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ หกนะครับ ไปจังใดนี่หก เลาะลำธารบ่ได้ครับ ลัดมาทางพี้แล้วบัดนี้ อ๋อ มันตะแคมอยู่ครับ เพราะว่ามันขึ้นยากนะครับ มาทางนี้เลย โอ้ หน่อไม้พี่น้อง โอ้ หน่อไม้ หน่อไม้บ่อึดครับ แถวนี้หน่อไม้เยอะแยะเลย ก็เข้าป่าดีกว่า เลาะห้วยขึ้นบ่ได้นะครับ มันหก ก็มาลัดไปทางพี้ก่อน ขึ้นอยู่เทิงพุ้นแล้วครับ หาอยู่ที่โล่งๆ นะครับ ขึ้นภูได้นี่ ปลาตัว เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง ตัวอ่อนเนาะครับ โอ้ นี่หน่อไม้ นี่ ยอดใหญ่ๆ เลย ก็เยอะแยะนะครับ หน่อไม้แถวนี้ บ้านผมบ่ได้อึดหน่อไม้นะครับ บ้านอื่นนะบ่ฮู้ แต่บ้านผมหน่อไม้เยอะ โอ้ ยังเกาะขากล้องบัดนี้ ก็ไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าเราจะหาที่เราก็มอง หาที่โล่งๆนะครับ ว้าว เห็ดยังนี่ครับพี่น้อง เห็ดอะไรเนี่ย สีเหลืองสวยเลย โอ้โห แต่ไม่น่าจะกินได้นะครับ น่าจะเป็นเห็ดเบื่อ พูนครับ หลายครับนี่ โอ้ นี่ เห็ดครับ ไปต่อนะครับ ต้องขึ้น ปีนขึ้นก่อน ทางนี้หกนะครับ ห้วยอยู่ทางพี้ โอ้ หน่อไม้พี่น้อง ขาวขนาดเลยนี่ เพิ่งโผล่ออกมา เพิ่งโผล่ออกมานี่ ขาวเลย โอ้ เมื่อยครับพี่น้อง มา ไปต่อครับ เราไปเรื่อยๆ จนกว่า เบิ่งแน่พี่น้องหน่อไม้ มานี่สะออนแต่หน่อไม้พี่น้อง เบิ่งแน่นะ นี่ พูน หน่อไม้เยอะเลยนะครับ ธรรมชาติสมบูรณ์ขนาด หน่อไม้ <laughs> ป๊าดโต เบิ่ง แทกใส่มือผม ใหญ่ขนาดพู้น ไปต่อครับ ไปต่อ ก็บืนภูครับ บืนภูก่อน ปิดเฮาสิอยู่เทิงไปแล้ว เพราะว่ามันมืดนะครับแถวนี้ มันไม่โล่ง อยู่ไม่ได้ฮะ ไม่โล่ง ต้องหาอยู่ที่โล่งๆนะครับ ต้องแคมป์ที่โล่งๆ โอ้ ไม้ใหญ่ขนาดพู้น ต้นไม้ใหญ่ แถวนี้อยู่ไม่ได้ ไม้ใหญ่อยู่ไกล ถ้าฝนตกแล้วก็ ง่าไม้หักใส่หัวบ่ไหว ต้องไปเรื่อยๆ อยู่ข้างบนนะครับ อาจจะแจ้งๆแน่ ไปก่อนนะครับ โอ้ กอไผ่ล้วนๆนะครับ หน่อไม้ก็เยอะแถวนี้ โอ้ย ไปเรื่อยๆนะครับ อึ๊บ ว้าว ไปเรื่อยๆครับ โอ้ย จนฮ้อนเลย โอ้ หน่อไม้หลายขนาดนี้ เห็นแต่หน่อไม้หนอด ยอดใหญ่ใหญ่พุ้น มีแต่หน่อไม้นะครับ โอ้ ที่นี่มีถ้ำด้วย โอ้ นี่ ถ้ำ น่าจะหลบฝนได้นะครับ นี่ก็น่าจะหลบฝนได้นี่ หลบฝนได้นะครับถ้ำนี้ เมื่อยเนาะ ก็เดินต่อนะครับ คนมักย่างป่าเนาะครับ เราก็ต้องย่างไปเรื่อยๆ แล้ว ก้อนหินใหญ่แท้นี่ ปีนขึ้นก้อนหินก่อน โอ้ เนี่ยต้นไม้คือใหญ่แท้วะ หน่อไม้ก็เยอะนะครับ ไป ไปต่อ เมื่อยแล้ว ไปหาหม่องแจ้งๆ พักก่อน มันมีหม่องโล่งนะ หาที่โล่งๆ พัก แต่มันไม่โล่งสักที เข้าไปมืด ยิ่งเดินยิ่งมืดเลย อึ๊บ เข้าไปเรื่อยๆ โอ้ นี่ครับ อยู่เทิงนี่ โอ้ นี่ ต้นกระบองเพชรกลางป่า ก็เราก็มาถึงที่โล่งแล้วนะครับ ก็เราจะพักที่นี่นะครับ วันนี้ ก็จะพักที่นี่นะครับ เพราะว่าจุดนี้มันโล่งนะครับ ไม่มีไม้ใหญ่นะครับ ก็มาพักตรงนี้พี่น้อง ทำความสะอาดก่อน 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 นี่ครับ ก็หาหม่องผูกเปลเหมาะๆ ก่อนครับ อยู่นี่ก็พะลานหินคักอยู่ แต่ว่าผูกเปลบ่ได้นะครับ บ่มีหม่องผูกเปล หาหม่องก่อน ตรงนี้ว่าสิผูกเปลได้นะครับ โอเคครับ หม่องนี้ จุดนี้น่าจะผูกเปลได้นะครับ จุดนี้ เพราะว่ามันมีต้นไม้นะครับ เบิ่งครับ หาเชือกมัดก่อนครับ โอเคมั้ง โอเคนะครับ ได้ปะ ได้ไหม เชือกมัดก่อนครับ โอ้ ฮ้อนพี่น้อง ร้อนจริงๆ ครับ กินน้ำก่อน อากาศร้อนครับ โอเคนะครับ นี่ โอเคเลย กางเต็นท์ก่อนครับ เผื่อฝนตก เผื่อฝนตก ฝนตกแล้วบ่มีหม่องอยู่เด้ ฝนตกแล้วไม่มีที่อยู่นะครับ ได้บ่วะ มาเชือกมัดก่อน มีเชือกมัดบ่ได้เด้นี่ เชือกมัดก่อนพี่น้อง นี่ครับ หาเชือก บางคนสิงงนะครับ ว่าผมไปหาเชือกมา ไปหาเชือกไปถือไม้มานะ ไม้ชนิดนี้เฮ็ดเชือกได้นะครับ หลายคนอาจสิบ่ฮู้นี่ นี่คือปอป่านะครับ ปอป่า สมัยโบราณแต่เก่านะครับ ที่เขาเฮ็ดเชือกมัดงัวมัดควายนะครับ ผูกงัวผูกควายก็ใส่เชือกอันนี้แหละ เป็นปอป่านะครับ นี่ครับ ว่าเชือกมันอยู่จังใด อยู่นี่แหละครับ เชือก เดี๋ยวจะเอาเสือกมันออกให้เบิ่งนะครับ เสือกโบราณแต่เก่านะครับ นี่เสือกปอนะครับ ถ้าเฮาเล่นมันมือก็สิดำไปจักหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่คือเสือกนะครับ สมัยโบราณ ที่เขามาเฮ็ดเสือกผูกงัวผูกควายแต่เก่านะครับ แต่กี้มันบ่มีเสือกตลาดนะครับ บ่มีตลาด บ่มีหยัง สมัยโบราณแต่เก่านะครับ เมื่อ 50 ปีที่แล้วนะครับ 50 ปี 40 ปีที่แล้ว บ้านนอก บ้านผมกะบ่มีหรอกครับเสือกร่อน ตั้งแต่ผมน้อยๆ เห็นพ่อเอาอันนี้ละมาเฮ็ดเสือกผูกควายนะครับ เสือกผูกงัวผูกควาย นี่ครับ เดี๋ยวสิเอาออกเสือกให้เบิ่ง เสือกมันสิอยู่นี่แหละครับ นี่เสือกมัน เสือกมันจะอยู่นี้นะครับ มือสีดำนะครับ ยางมันติดนี่ครับ นี่คือปอนะครับ เป็นปอ เสือกจะอยู่นี่นะครับ นี่ นี่ครับ มือล้างมือเขาเนาะ ยางมาติดกับมือสีดำ นี่คือเสือกอย่างดีเลยเด้นี่ นี่ครับ แน่นครับ เสือกนี้จะแน่นนะครับ จะมัดได้เลย เสียบที่นี่เลย โอเคนะครับ ดูตัวผีก่อนบัด จะเสียบได้ไหม โอ้โห โอเคเลยครับ ใหญ่เลย มาตัดใหม่ก่อนนะ โอ้ย เครือก็ได้ อ้าว เครือนี่มีประโยชน์เว้ย เอาเครือนี่แหละ มีประโยชน์ นี่ โอเคปะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ไฟใส่ก้อนหินนี่แหละ มันเปียกมือ ที่อื่นมันเปียก โอ้ย